สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมชัยยาชาแนลนะครับ มารีวิวกินหรูอยู่สบายวิวสวยด้วยราคาไม่แพง ที่ตึกใบหยกสกายโฮเทลนะครับท่านผู้ชม แพ็กเกจที่พักหนึ่งคืนพร้อมอาหารสองมื้อ ครับสำหรับผู้ที่จะเดินทางมาพักที่โรงแรมนะใบหยกนะครับ ก็เดินทางมาได้หลายวิธีนะครับนะ ท่านใดที่สะดวกนำรถส่วนตัว มาก็มาจอดที่ โรงแรมได้นะครับนะหรือท่านใดที่จะมารถโดยสารก็มาได้นะครับ โดยการที่มาลงที่ตึกแพลทินัมนะครับนะแล้วก็เดินข้ามสะพานลอยมานะครับ ก็จะมาตามถนนเล็กๆนะครับนะซึ่งเป็นถนนราชปารภนะครับนะก็จะมุ่งสู่ราชปารภสามนะครับ ซึ่งตึกใบหยกจะตั้งอยู่ตรงนี้นะครับสำหรับตึกใบหยกนั้นนะครับนะ เป็นตึกที่ สร้างเมื่อพศสองพันห้าร้อยสี่สิบนะครับ แล้วก็เป็นตึกที่สูงที่สุดในประเทศไทยนะครับ ในปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบ ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ซึ่งเป็นระยะเวลา สิบเก้า ปีที่ตึกใบหยกครองแชมป์สูงสุดมานะครับ หลังจากนั้นก็มีตึกอื่นๆที่ขึ้นมาสูงที่สุดนะครับนะ ครับสำหรับเส้นทางเดินนะครับ เราก็จะผ่านนะ ตลาดขายส่งเสื้อผ้านะครับ สองข้างทางนะครับนะ เราจะเห็นว่ามีร้านขายของมากมายนะครับนะให้ท่านได้ ช็อป หรือใครที่จะมา ตลาดขายส่ง หรือจะมาท่องเที่ยว หรือจะมาเดินชมนะก็สามารถ เดินทางมาได้นะครับนะ ครับเราก็เดินทางมาที่ตรงนี้แล้วก็ หลังจากนั้นสองข้างทางนะครับนะเราก็จะมองเห็นตึกใบหยกนะครับนะซึ่งเป็นตึกใบหยกสองนะครับนะ ตึกใบหยกนี้นะครับนะก็ จะ มาที่เช็คอินนะครับนะในชั้นที่สิบแปดนะครับนะ พอเช็คอินเสร็จนะครับเราก็จะขึ้นไปชั้นที่สี่สิบห้าซึ่งเป็นชั้นที่ ได้จองห้องพักไว้นะครับในชั้นที่สี่สิบห้านะครับเดี๋ยวเรามาดูมารีวิวดูว่าห้องพักโอ้ว้าวขนาดไหนนะครับท่านผู้ชมนะครับ นี่พอเปิดเข้าไปในห้องพักนะครับนะอันนี้ก็จองเป็นสามเตียงนะครับนะแล้วก็อีกห้องหนึ่งก็สองเตียงนะครับนะ ดูแล้วก็ หรูหรานะครับท่านผู้ชมนะครับนะ แล้วก็ ที่สำคัญนะครับนะนอกหน้าต่างยังเห็นวิวกรุงเทพสวยงามมากนะครับนะ มีที่นั่งเล่นนะครับนะ แล้วก็มี ตู้เสื้อผ้านะครับนอกจากนั้นก็ยังมีนะครับ ตู้เซฟ มองดูก็สวยงามนะแล้วก็มีห้องน้ำนะครับห้องน้ำ ที่สะดวกสบายนะครับมีอ่างอาบน้ำนะครับท่านผู้ชมนะ แล้วที่ชอบที่สุดก็คือวิวนี่แหละนะครับวิวของกรุงเทพซึ่งเป็นกรุงเทพในวันนี้ที่สวยงามนะครับท่านผู้ชมนะครับ แล้วก็ เราเห็นแล้วนะครับนะ นะสวยงามแล้วก็มาเปิด สิ่งที่เขาเตรียมไว้ให้เรานะครับนะก็จะมีตู้เย็นใบเล็กๆใบหนึ่งนะครับแล้วก็จะมีน้ำดื่มแล้วก็มีชามีกาแฟนะครับนะ นะ เมื่อดูเสร็จก็ มาดูที่หน้าต่างนะครับท่านผู้ชมนะครับ สำหรับแพ็กเกจที่จองวันนี้ก็คือสองวันกับอีกหนึ่งคืนนะครับนะ โดยการที่ใช้ส่วนลดของโครงการเราเที่ยว ด้วยกันของรัฐบาลลดอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ตกแล้วในราคา หนึ่งพันแปดสิบ บาทต่อคน สำหรับในแพ็กเกจนี้นะครับก็จะมีการบริการ soft drink ฟรีนะครับชมวิวฟรี ที่ชั้น เจ็ดสิบเจ็ด และขึ้นดาดฟ้า หมุนที่ชั้น แปดสิบสี่ และชมวิวทิวทัศน์กรุงเทพมหานครนะครับสวยๆมี รวมถึงนะครับดินเนอร์พรีเมียมนานาชาตินะซึ่งมีอาหาร หลากหลายนะครับนะครับท่านผู้ชมครับตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ชั้น หกสิบเก้า นะครับมานวดฝ่าเท้า ยี่สิบ นาทีนะครับจะมาอยู่ที่สกายรีแลกซ์นะครับท่านผู้ชมครับ
นี้เขาจะมีบริการนะครับนะแพ็กเกจนี้จะมี บริการก็ให้ผู้ชมเรียกเลือกเอานะครับว่าจะใช้บริการนวดฝ่าเท้านะ บางท่านก็จะเรียก welcome drink บางท่านก็จะ เลือกบริการในจุดนวดฝ่าเท้าซึ่งอันนี้ก็เป็นการผ่อนคลายนะครับเป็นการผ่อนคลาย ทำให้เราได้ ผ่อนคลายซึ่ง บางบางคนนะครับนะก็จะเลือก จุดที่ตัวเองถนัดนะครับนะเช่น บางคนก็ อาจจะไปไดกอล์ฟก็ได้นะครับนะแล้วแต่นะครับนะก็มีในตึกนี้นะครับนะมี สิ่งที่สวยงามหลายอย่างนะครับนะนี่ครับ หรูหรามากนะครับท่านผู้ชมนะเป็นที่ตื่นตาตื่นใจสำหรับ คนที่ ไม่ค่อยได้เข้าไปในเมืองนะครับนะอย่างเรานะครับนะ ก็ถือว่ามีอะไรให้ชมเดินเลาะเดินเที่ยวชมนะแล้วก็เดิน มองดูนู่นมองดูนี่นะครับนะ นะให้สมกับเราที่เข้ามาพักนะครับนะ ครับตึกใบหยกนั้นมีความสูงอยู่ที่ประมาณ สามร้อยสี่ เมตรนะครับนะมีห้องทั้งหมดนะครับนะมีชั้นทั้งหมดนะ รวมทั้งหมดอยู่ แปดสิบแปด ชั้นนะครับนะถ้า รวมห้อง รวมชั้นใต้ดินด้วยนะครับนะถ้าไม่รวมชั้นใต้ดินก็จะประมาณ แปดสิบห้า ชั้น มีห้องทั้งหมดอยู่ หกร้อยเจ็ดสิบสาม ห้องนะครับนะ นี่นะครับท่านผู้ชมนะครับท่านใดที่จะเรียกแพ็กเกจ ที่จะมาไดกอล์ฟนะหรือมาตีกอล์ฟตรงนี้ก็มาได้ เป็นสถานที่ที่สวยงามหรือจะออกมาเดินเที่ยวนะครับนะ เดินเที่ยวนะครับก็จะมี ร้านรวงต่างๆนะครับมานี่หรือท่านบางท่านก็จะเรียก เลือก แพ็กเกจ welcome drink นะครับก็มานั่งดื่มได้ตรงบริเวณนี้นะครับนะ มาชมบรรยากาศนะครับนะทุกชั้นนะครับนะที่เราเดินผ่านมาเราจะเห็นบรรยากาศนะครับที่เป็นกระจก มองทะลุกระจกออกไปนี่จะเห็นวิวกรุงเทพอันสวยงามมากนะครับนะ นี่แหละคือตึกใบหยกนะครับ นะหรือใบหยกทาวเวอร์สองนะครับนะ ซึ่งก็จะมีทั้ง สถานที่นะครับนะ ที่เป็นเอกลักษณ์วัฒนธรรมที่เอามาจำลองอยู่ตรงนี้นะครับก็จะมีทั้งเกวียนนะเห็นไหมครับท่านผู้ชมนะ มีเกวียนมี เขาเรียกว่าจุดเช็คอินนะครับที่จะถ่ายรูปนะครับก็มีอันนี้ก็ซุ้มที่เกี่ยวกับ นะมีหลวงพ่อนะครับนะมีท่านพุทธจารย์โตนะครับผมรังสีนะครับนะ แล้วก็จะมี การจัด ที่สวยงามนะครับมองดูกว้างใหญ่นะครับนะให้เราเดินเพลิดเพลินไปนะครับ นี่นะครับนะ เราก็จะมองดูนู่นดูนี่นะครับนะดูจุดก่อสร้างดูว่าตึกใบหยกนะครับนะ อันนี้นะครับนะที่จำลองมานะครับเล็กๆนะครับนะแล้วก็ มี อ่า เนี่ยนะครับเอกลักษณ์ของประเทศไทยนั่นก็คือสามล้อจุดเช็คอินนะครับให้ถ่ายรูปกันนะครับนะ นะอันนี้พี่วินนะครับนะแล้วก็นอกจากนี้นะครับ เราก็ยังมี อ ของที่ระลึกนะครับนะของตึกใบหยกที่หลายคนอาจจะอยากจะไป ซื้อไปจับจองเป็นของที่ระลึกนะใน ก่อนกลับบ้านนะครับนะก็มาดูมาเลือกซื้อหรือจะ มานั่งดื่มกาแฟเย็นๆได้นะบริเวณนี้นะครับนะ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ ดีนะครับในบรรยากาศที่สวยงามในบรรยากาศที่ร่มรื่นนะครับนะครับเมื่อได้เวลานะครับนะเมื่อได้เวลาทานอาหารนะครับก็จะมีอาหารหวานข้าวต่างๆมากมายนะครับนะ ให้เราเลือกหาให้เลือกรับประทานได้ตามใจชอบนะครับท่านผู้ชมนะครับเนี่ย มีมะม่วงนะข้าวเหนียวนะครับนี่อันนี้ก็เห็นเป็ดปักกิ่งนะครับนะ แล้วก็จะมี กุ้งแม่น้ำนะครับมีน้ำจิ้มซีฟู้ดมีสเต็ก มีโอ้โหหลายอย่างมากมายให้เลือกทานมีหอยนางรมสดๆนะครับนะให้เลือกทานตามใจชอบนะครับนะ พอทานเสร็จแล้วนะท่านผู้ชมก็จะขึ้นไปชั้นที่จากแปดสิบสามนะครับนะ พอขึ้นไปชั้นนี้นะครับชั้นแปดสิบสามเนี่ยตรงประตูที่จะออกไปทางชั้นแปดสิบสี่นะ เราก็จะเห็นนะครับนะท่านผู้ชมจะมองเห็นลิบๆอยู่ตรงนู้นนะก็จะมีรูปที่ติดอยู่นะครับนี่นี่ผู้ผู้ที่เป็นแชมป์นะครับผู้ที่เป็นแชมป์ในการวิ่งนะครับนะก็จะมาติดไว้ตรงนี้นะครับใครที่วิ่งจากชั้นหนึ่งมาถึงชั้นแปดสิบสี่นะครับนะซึ่งเรียกว่าชั้นดาดฟ้า ที่หมุนได้นะครับนะชั้นนี้นะครับท่านผู้ชมนะครับต้องบอกท่านผู้ชมว่า เป็นชั้นที่ ที่ปรารถนาของทุกคนที่ขึ้นมาในชั้นนี้ก็คือมาดูวิวนะครับนะ รอบกรุงเทพนะครับเพดานที่สามารถที่จะหมุนได้นะครับเป็นจุดชมวิวที่หมุนได้รอบทิศทาง เราก็จะเห็นกรุงเทพที่สวยงามนะครับนะ มาก็ชักรูปนิดนึงนะครับนะครับนะวันนี้ก็มากับครอบครัวกันนะครับก็มาชักรูป แต่วันนี้นะครับอากาศก็ค่อนข้างมืดนิดนึงนะครับท่านผู้ชมเนื่องจากว่า ดูท่าทางนะฝนน่าจะตกแต่ถึงอย่างไรก็ยังสวยงามเย็นสบายนะครับนะ ลมพัดเย็นสบายมากนะครับนะนี่มองเห็นกรุงเทพ ในยามค่ำคืนแม้อากาศจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ก็ทำให้เห็นว่ากรุงเทพนั้นนะยังสวยงามอยู่อันนี้ก็จะเป็นเคาน์เตอร์บาร์นะครับนะท่านใดที่จะมานั่งดื่มนะครับนะก็มานั่งดื่มตรงนี้ได้นะครับนะก็ถือว่าเป็นบรรยากาศอีกในยามค่ำคืนนะครับก่อนที่จะเข้าสู่ห้องนอนนะครับนะแล้วก็ในชั้นนี้ก็จะมาดูมาชมวิวได้เหมือนเดิมนะครับนะนะเราจะเห็นว่า ตึกนี้นะครับ บริการที่สวยงามพอตื่นเช้านะครับผู้ชมครับนะหลังจากนอน ตื่นมาตอนเช้านะครับก็จะมี breakfast นะครับนะซึ่งเป็นเครื่อง ดื่มแล้วก็เป็นอาหารเช้านะครับนะ เราก็จะมาทานอาหารเช้านะครับโอ้โหมีให้เรียกตั้งแต่ซีเรียลอะไรต่างๆมากมายนะครับนะ เนี่ยนะครับท่านผู้ชมมองดูเอาก็แล้วกันนะครับมีตั้งแต่สลัดนะครับนะ ดูนะครับมีไข่มีอ่า โอ้หลายอย่างมากนะครับนะ ดูนะครับปลาต้องโกนะครับนะหรือจะเป็นน้ำเต้าหู้นะครับนะหรือจะเป็น ก๋วยเตี๋ยวหรือจะเป็น อะไรต่างๆนะครับที่เราอยากจะทานไม่ว่าจะเป็นหมูปิ้งนะครับ แล้วก็ นะนี่โอ้โห เยอะแยะจริงๆนะครับนะบอกว่ากินกันอย่าง อุ่นใจหรือสะใจเลยทีเดียวนะครับสำหรับท่านที่ชอบ ทานนะครับก็มานั่งทานกันนะครับนะ เนี่ยครับหรือบางท่านอาจจะทานอาหารหนักๆก็ได้นะครับบางท่านอาจจะทานอาหารหนักๆก็จะมีนะครับพวก ผัดกะเพรานะครับไข่ดาวอะไรต่างๆนะครับนะ หรือท่านจะทานอาหารเบาๆนะครับนะนะมีทุกอย่างนะครับให้เลือกทานผมก็ บรรยายไม่ไม่ไหวนะครับเดี๋ยวจะเป็นอาหารจีนนะครับอาหารจีนพวก นึ่งพวกทอดพวกอะไรต่างๆนะครับนะเนี่ยมีมากมายนะครับนะ ดูสิครับนะ เลือกทานเอานะครับท่านผู้ชมครับนะเครื่องดื่มก็มีกันมากมายนะครับนะ
ครับก่อนจบคลิปนี้ก็ จากลากันด้วยอาหารเช้านะครับที่อยู่บนโต๊ะที่น่าทานนะครับมีหลากหลายเมนูนะครับนะเพราะว่าหลังจากทานอาหารเช้าเสร็จแล้วนะครับนะเราก็จะทำการเช็คเอาท์นะครับนี่ก็เป็นอาหารที่น่าอร่อยนะครับท่านผู้ชมนะครับ ครับก็อย่าลืมติดตามกดไลค์กดแชร์ในช่อง Chaiya Tibthaisong นะครับนะขอสวัสดีนะครับ